ไปไหนมาครับ ไปไปหาเห็ดไป มาเข้าป่าหาเห็ดกัน ไป ไปหาเห็ดไปเรื่อยๆอะไรอะไรโยนหัวให้แม่ดูก่อน ไปเร็วๆไม่ต้องไปตรงนั้น ทำ ทำ เฮ้ย ไม่ต้องฟังมันทั้งสอง ไม่ต้องฟังมันทั้งสองตัวทำ ไอ้มีเมียไปไหนก็ไม่รู้ไป ไปเราไปดูเห็ดกันตรงนั้นเดี๋ยวไปเดินไป ไม่ดูเห็ดกันเลยอ่ะไอ้นอนทำไม อาจารย์ไอ้เจ๊ก หมามันด่าเหรอ ทำหมามันด่าเหรอทำเบื่อปะ เบื่อเด็กเว้ย มาด่าทำทำไมล่ะ ทำเป็นเพื่อนแม่นะ มาด่าทำทำไม อย่ามาด่าทำแม่นะ มาทำเนาะ มาด่าทำทำไม โอ้แม่จะไปหาเห็ดกับทำนี่ ทำเป็นเพื่อนแม่นะ ทำหาเห็ดช่วยแม่นะ เสียงคนลือเธอจ้า เอออาเดินไปที่ ถ้ามันไปหาเห็ดช่วยแม่ใส่ไหนไหนเห็ดน่ะอยู่ตรงไหน เอออยู่ตรงนั้นเหรอจริงเปล่า เห็ดอยู่ตรงนั้นจริงเปล่าโอ้นั่นไงตรงนั้นน่ะตรงหน้าไอ้ทำน่ะ <laughs> นี่ไงเห็ดจริงๆด้วยทำ โอ้จ้านี่ไงเห็ด โอ้กำลังดอกงามเลย ตรงนั้นมันสวยไหมทำโอ้ตรงนั้นก็สวยเว้ยสวยสวยสวยโอ้สวยเลย ไหนล่ะนั่นไหน พุ่นอ่ะเป็นกีมอยู่พุ่นอ่ะว้ายงามงาม แต่กำลังจะขึ้นก็เยอะอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวแม่จะเอาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาวันนี้แล้วเนี่ย บังบังบังเดี๋ยว ตรงนั้นน่ะ เอาบัง <laughs> ไม่ดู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  เดี๋ยวไปดูไปดูตรงนั้นน่ะ นั่นน้อง มันเย็นดีใช่ไหมตรงนี้น่ะ จะดูเห็ดหรือจะดูไอ้ทำดีวะ <laughs> แล้วมาไปดูเห็ดก่อนเนอะ ไหนไปดูเห็ดที่นั่น ไอ้ทำมันกวนเว้ย เดี๋ยวแม่จะข้ามไปทางนี้ก่อนเดี๋ยวนะ มันกำลังสิตะโปะตะเปะขึ้นกับบักหลายถึงเห็ดน่ะ อ้าอ้าแม่ก็สิล่มพ่อแม่ไอ้ทำเอ้ย เดี๋ยวก็หงายท้องกัน มันน่ะหงายท้องกันนี่ เดี๋ยว นี่มาดูเห็ดนี่บ้างบ้าง โอ้ เดินไปตรงนั้นสินะมันเป็นรูไหมแหละตรงนั้นอย่าไปขุดนะ อันตราย แม่ดูตรงนี้ก่อนก็นอนไปโอ้ยอันนั้นปักดากเอาซะเนาะ นี่เห็นไหมเนี่ยโอ้พนน่ะเป็นก้อนเป็นก้อนเลยเห็ดน่ะเห็นบ่ เฮ้ยพะงามเถอะโอ้หัวแมวตัวนี้มันหัวเห็ดตัวนี้ อืม อืมอืมไอ้ทำหนึ่ง ไอ้ทำหนึ่ง ไอ้ทำเสียนอยู่อย่าง ไม่ทำเสียนดู มันไม่มีเพื่อนไอ้ถามเบิ้งเบิ้งเบิ้งไอ้แม่จะเอาเห็ดเนี่ยโอ้ยมันแมวก็กวนพี่น้องแมวแมวแมวกวนจังเลยนะ แมวจรนี่มันกวนจังเลยแมวจรเนี่ยมันกวนดีจังเลย หืม แม่ให้ท่านผู้ชมดูก่อนดูบอกให้แม่โชว์ท่านผู้ชมดูก่อนเห็ดน่ะ ให้ให้ดูแต่ตัวเองท่านผู้ชมก็เบื่อสิ ดูสิเห็ดเยอะเลยนะ มึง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  ออกไปเบิ้ง บักทำ บักเขาดักออกไป เอ้ยมาเลี้ยงสิหนึ่งกินบ่แซ่บๆเบิ่งดู เอาเบิ่งเนี่ย บ่ได้ซองดอกบักทำกวน ตรงไหนอีกเออเออย่างน้ำหนาเลย เห็ดแมวบอก <laughs> มันจะเหมือนเห็ดไอ้ยาผีบอกไหม เห็ดแมวบอก ไหนทำไปดูซิ ไอเห็ดปีกเหยี่ยวไปสำรวจตรงนั้นมีเห็ดปีกเหยี่ยวไหมตรงนู้นตรงแดนเขาน่ะ คอยเลยอยากไปซองเบิ่งแต่หันบ่กล้าไปมันเป็นระหว่างแดนย่านเขาว่า เฮาไปลักของเขาหั่นนะเพราะว่าทางเขามันโล่งทางเฮามันหกนะ เขาเหลียวเห็นหันสิว่าเฮามาลักของเขาพ่อใหญ่ด่าเด้ บ่ให้ไปจอบสอสองสอสองสอสองสอดนำเขาเด้ ข้อยก็อยากจอบเบิ่งอยู่ <laughs> โอ้เนาะ นั่นดอกนั่นก็กีมเพราะว่าออกมาละ อัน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 ซุมมันสิแตกออกมาก็มีข้างในพูนก็มีได้ขอนนั่นแต่ว่าขอนนั่นมันมันบานบ่ทันได้หลายดอกดอกบ่งามคือนี่นะแต่ว่ารอบแรกที่มันออกมาเนาะงามงามเนาะที่ข้อยถ่ายคลิปให้เบิ่งนั่นเนาะ แต่ว่ารอบนี้หั่น บ่งามส่ำนี้ขอนนี่สิงามกว่าบาด อ้าว หูดาก ทำหูดาก <laughs> เบิ่ง พุ่นน่ะดอกนั่นก็เอ็นจุ่มจะโกะจะเกะขึ้นโอ้ดอกตูมมันก็หลายดูดูดูแม่จะอ๊ะ เบิ่งอะไรนี่เบิ่ง เบิ่งอะไรนี่เบิ่งอ้าวบักขี้โอนโอ้ก็ตกใจเบิดนึกว่าอันนั้น นึกว่าอีเห็บตกใจหมดเลยนักกระเดียม เคยเอาออกให้มันอยู่ตัวใหญ่อ่านั่ง นั่งเฝ้าเห็ดไป จะดูแมวหรือจะดูเห็ดก็ไม่รู้ ใช่ไหมทำ <laughs> นอนไปคนน่ะขี้อ้อนขนาดนี้แม่ก็ไม่รักไม่ว่ายังไงแล้ว ใช่ไหม ไม่รักได้ไง ไม่รักไม่รักได้ไง ดูท่านผู้ชมจะดูเห็ดหรือจะดู ดูเห็ดหรือจะดูแมวดี มันแถนดูอย่างนี้ไง ถึงได้รักมันนะ จะคิดถึงไหมถ้าเกิดแม่ขายบ้านแม่จะคิดถึงหนูไหมเอาไปด้วยดีกว่ามั้ง ไปไหม ไปหาสาวต่างเมืองไหมไปไหม คงอีกนานอยู่หรอก ต้องใช้เวลาสองสองปีอะ ให้โอกาสสักปีสองปี ปีหนึ่งก็คงไม่เสร็จหรอกบ้าน เพราะว่ามันต้องทุกอย่างมันต้องเดินด้วยเงิน ถ้าเงินพร้อมน่ะเสร็จ แต่ว่าเงินไม่พร้อมมัน ทยอยทำเอาพี่น้องเออไปยังไม่ทัน ไปได้บ่ไกลเงินบ่หลาย ถึงหลายก็ไม่กล้าทำนะ <coughs> เผื่อ คิด คิด ไว้นะเผื่อไปไม่รอดหมายความว่า เผื่อแบบ <coughs> นั่นขายได้หรือยังเนี่ยเราต้องจกได้พี่น้องต้องจ่ายทั้งสองที่นะสมมติว่าเหมือนเหมือนกับหลังนี้เสี่ยงมาก ใช้เงินเกือบหมดขายขายหลังเก่ามาเนาะเอามาโปะนี่ด้วย แล้วก็ เอามาไว้สำรองเผอิญว่าบ้านหลังเก่าเออมันอยู่ในเมืองก็ขายได้ไวอยู่ แต่ขนาดขายได้ไวดำเนินเรื่องก็ประมาณสองเดือนเด้พี่น้องเออในเดือนหนึ่งก็ไปเซ็นเอกสารเขาก็นัดนัดนัดนู่นนี่นั่นเฮ้ยบ่ได้แล้วง่ายๆเด้อกว่าสิได้เงิน อืมมันมีขั้นตอนของมันพี่น้อง บริษัทโน่นนี่นั่นหลายอย่าง